งวด
สามงวดติดตอนนี้ค่ะ
สามงวดติดแล้ว
ใช่ใช่
งวดวันที่1มิถุนายนนี้เป็นงวดที่4
ใช่ใช่ค่ะ อันนี้คืองวดที่สี่
งวดที่4ก็ได้ดูด้วยกัน
เพราะว่าเดี๋ยวบางคนบอกว่าไม่เห็นเลขเก่าเลยอะไร เลขเก่าที่ปล่อยไปนะคะ เป็นใบนี้เลยนะคะ ทุกตัวในใบนี้เลย
เป็นยังไงบ้างเลขชอบงวดนี้ชอบอะไรยังไง ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
ก็ชอบเหมือนเดิมเลย
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับผมแล้วก็ทางไลฟ์สดนะครับผมช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจแฟนเพจนะครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับผมบรรยากาศนะครับผมที่บ้านของน้องเฟิร์นนะครับผมต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับผมวันนี้ผมเดินทางมาหาน้องเฟิร์นนะครับผมหลังจากที่ผลฉลากกินแบ่งของรัฐบาลไทยเมื่อวันประจำวันที่ 16 พฤษภาคมนะครับผมออกไปแล้วนะครับผมปรากฏว่า น้องเฟิร์นนะครับผมเข้า ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผม FC นะครับผมวันนี้ผมก็เลยจะ มาตามต่องวดให้กับ FC นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจบ่าวศักดิ์ด้วยนะครับผมขอบคุณล่วงหน้านะครับผมสำหรับทุกท่านที่กดติดตามนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปหาน้องเฟิร์นนะครับผม โอ้ขากล้องผมมันไม่ค่อยอยู่เนาะ นะครับผมเดี๋ยวผมจะ รีวิวให้ท่านผู้ชมดูนะครับผมว่า น้องเฟิร์นเป็นยังไงบ้างนะครับผมท่านผู้ชมที่มีโชคมีลาภนะครับผมกับต้นมะขามยักษ์ นะครับผมซึ่งมีความเชื่อว่าปู่เหลิมนะครับท่านผู้ชม น้องเฟิร์นก็มีบ้านมีรถนะครับท่านผู้ชม มีบ้านมีรถนะครับผมแต่ไม่ถูกเยอะแต่ก็มีโชคมีลาภมาเรื่อยๆนะครับผมเล็กๆน้อยๆรวมกันสะสมไปแล้ว3ปีซ้อนนะครับผมสำหรับต้นมะขามยักษ์ให้โชคส่วนงวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผม6090เข้าเต็มๆนะครับผมก็มีโชคมีลาภกันไป นะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับผม ชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยคอมเมนต์บอกด้วยเด้อ นะครับ ภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมตอนนี้น้องเฟิร์นทำเป็น วงดนตรีด้วยนะครับผมมีแดนเซอร์นะครับผมมีการมีงานก็ติดต่อได้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับแดนเซอร์สาวสวย นำทีมโดยน้องเฟิร์นนะครับผม พี่ดันบนมาครับผม รับงานแดนเซอร์รำวงย้อนยุคและงานทั่วไปครบวงจรนักร้องดนตรีเครื่องเสียงเวทีลูกทุ่งรูปแบบนะครับผมในราคามิตรภาพมีการมีงานเขตสุรินทร์บุรีรัมย์นะครับผมศรีสะเกษนะครับผมได้หมดนะครับ ตามเบอร์โทรเลยนะครับเดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้นะครับ แต่ใครมีการมีงานนะครับ ตามนี้เลยนะครับผม น้องเฟิร์นนะครับผมเป็นหัวหน้าทีมแดนเซอร์นะครับผมน้ำพึ่งแดนนะครับ เดี๋ยวเรา ตัวนี้เป็นทะเบียนรถของน้องเฟิร์นนะครับ สวัสดีครับผมพ่อปทีครับผม เฮ็ดแล้วเราครับคลิป
แล้วครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
มาเร็วไปเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้วันนี้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรีวิวต้นมะขามให้ FC ได้ดูก่อนนะครับผมต้นมะขามมหาเฮง ต้นมะขามให้โชค วันนี้ชุ่มฉ่ำด้วยสายฝน นะครับผมมาวันนี้มีฝนด้วยนะครับผมมาพร้อมกับสายฝนนะครับ ต้นมะขามยักษ์ให้โชคนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่านะครับผมงวดที่แล้วนะครับผมเข้าเต็มๆนะครับผม ความฝันของน้องเฟิร์นถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ เกี่ยวกับงูหรือเปล่าเนาะนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปสอบถามกับน้องเฟิร์นอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าน้องเฟิร์นฝันอะไรบ้างนะครับผม ก็เป็นต้นมะขามขนาดใหญ่นะครับผม ขนาด6-7 คนกอดได้นะครับท่านผู้ชมนะครับผมแล้วก็ มีอายุหลายร้อยปีนะครับ ข้อคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมที่ผมได้สอบถามข้อมูล ตั้งแต่ได้รู้จักนะครับผมกับ ฟังทางน้องเฟิร์นนะครับผม วันนี้เราไปล้อมรอบไม่ได้นะครับผมฝนตกนะครับเอาครึ่งหนึ่งก็ได้เนาะครับ อันนี้นะครับผมก็เป็นต้นมะขามที่มีอายุเยอะแล้วนะครับผม แต่ก็มีสิ่งลี้ลับนะครับผมเป็นความเชื่อนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมก่อนที่เราจะไปหาน้องเฟิร์นนะครับผมฝากท่านผู้ชมนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม คนละไลค์คนละแชร์นะครับผมให้กำลังใจบาศักดิ์วิสุภาพรนะครับผมขอกำลังใจคนละไลค์คนละแชร์นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยเด้อนะครับผมเดี๋ยวเราไปไหนจะไม่ได้พลาดคลิปนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปหาน้องเฟิร์นด้วยกันเลยนะครับผมไปด้วยกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีน้องเฟิร์น
จ้าสวัสดีค่ะ
นะครับผม น้องเฟิร์นคนดวงเฮง หรือว่าน้องเฟิร์นคนฝันแม่นนะครับผม ได้เยอะไหมครับงวดที่แล้ว
พอได้อยู่
พอได้อยู่ <laughs> เมื่อวันนั้นนะครับผมเป็นการ ยังไงล่ะแก้บนเนาะแก้บนงวดประจำวันที่2 พฤษภาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีพิธีการเลี้ยงหัวหมูนะครับผมแล้วน้องเฟิร์นก็ฝันต่อเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ฝันที่หลังเพิ่งมาฝันวันที่12งวดที่ผ่านมาแต่ว่าเลข
ครับ
90นี่คือเฟิร์นปล่อยก่อนหน้านั้นแล้ว จ้ะ
ก็มีโชคมีลาภกันไปนะครับผม แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับผมที่ แต่ความฝันที่ฝันเกี่ยวกับอะไรนะเกี่ยวกับงูใช่ไหมที่เราจำ
ใช่ใช่เป็นงูตัวเดิมที่เฟิร์นฝันตั้งแต่แรกๆเลยที่ออก90ก็คือฝันเข้าห้องน้ำเนาะเข้าห้องน้ำแล้วพาลูกเข้าไปด้วยพองูออกมาจากรูแล้วก็วิ่งอุ้มลูกออกมาจากห้องน้ำอันนั้นคือฝันแรกๆที่ออก 90นะคะ
อืม ครับผม อืม ครับ
แล้วฝันล่าสุดก็คือออกมาจากประตูนี่แหละค่ะออกมาจากประตูข้างหลังบ้าน
อืม ครับผม
แล้วก็ไปปูสาดข้างหน้าต้นมะขามเพื่อจะลุ้นวันที่16ค่ะในความฝันนะคะ
อืม ครับผม
แล้วงูก็ออกมาจาก โพรงตรงนี้พอดีออกมาจากรูตรงนี้เลย
ผม อ๋อ
ค่ะแล้วก็ไปขดอยู่หน้าต้นมะขาม
ครับ
ตรงที่ขดจะเป็นเลข561แต่561เนี่ยเลขไม่เข้า
อืม อืม
มาเข้าเลข90ที่เคยฝันออกจากรูเหมือนกันที
อืม่
FC เคยตีในคอมเมนต์นะคะ
ครับผม
ว่าเป็น8090ถ้าเป็นเลขงู
อืม
ค่ะ
ครับผม แล้วเป็นยังไงบ้างครับงวดนี้หลังจากที่ เลขออกแล้วมีฝันอะไรต่องวดไหมหรือยังไง
ยังค่ะยังไม่ได้ฝันเลย
ยังเลยบอก อืม
ค่ะ
แล้วน้องเฟิร์นมีกำหนดจะแก้บนไหม เลขเข้าบนล่างเลยใช่ไหมเนาะ
ก็ แก้บนค่ะก็จะมีถวายหัวหมูเหมือนเดิมแล้วก็เครื่องเซ่นไหว้น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าแต่ยังไม่ได้กำหนดวัน
อืม อาทิตย์หน้าป่ะ
ใช่แต่ว่า
ที่เท่าไหร่นะ
เฟิร์นว่าจะรอฝันก่อนแล้วคอยเซ่นหัวหมูแล้วก็ปล่อยเลขทีเดียวไปเลยค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
มี FC เขาถูกด้วยเยอะไหมงวดที่แล้วมีตามที่
ก็ถูกหลายคนอยู่ค่ะ
อืม
ถูกหลายคนต้องขอบคุณ FC ด้วยนะคะที่
ครับผม
ร่วม ถวายหัวหมูให้ปู่ร่วมสมทบทุนนะคะแล้วก็
อ๋อ
เครื่องเซ่นไหว้ด้วยค่ะก็มีโอนเข้ามาด้วยค่ะ
อืม รอบนี้ใช่ไหมครับรอบใหม่
รอบนี้รอบล่าสุดนี้เลยค่ะ
รอบล่าสุดเลยบอกอ๋อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขามีโชคมีลาภกับน้องเฟิร์นเยอะเนาะ
ค่ะงวดก่อนก็ เหมือนกันงวดนี้ก็เหมือนกัน
ครับผม
น่าจะประมาณ3งวด ต่อกันแล้วค่ะ
อืม
ที่เลขเข้านะคะเพราะว่า งวดแรกนี่น่าจะเฟิร์นไม่ได้ออกสื่อเนาะอันนั้นก็เข้าบนล่างเหมือนกัน
อืมใช่ใช่ อืม
แล้วก็งวดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ก็เข้า16
อืม
และอันนี้ก็ ทั้ง90ทั้ง60เลย จ้ะ
สถิติก็คือ ที่เข้าเรียงกันประมาณ3งวด
3งวดติดตอนนี้ค่ะ
3 งวดติดแล้ว
ใช่ใช่
งวดวันที่ 1มิถุนายนนี้เป็นงวดที่4ใช่ไหม
คืองวดใช่ใช่ค่ะอันนี้คืองวดที่4ค่ะ
อ่า งวดที่4กำลังลุ้นว่าจะเข้าหรือไม่เข้า
ค่ะ
<laughs> แต่ที่แน่3งวดซ้อนแล้วเนาะแสดงว่าไม่ธรรมดานะครับผมหลังจากที่
ใช่ใช่ค่ะ
น้องเฟิร์นนะครับผมห่างหายไปช่วงหนึ่งเนาะก็คือหลุดบ้างกับใกล้เคียงเนาะ ไม่ค่อยเข้านะครับผมแต่หลังๆมาเข้าไป3งวดซ้อนแล้วนะครับผม
ใช่ใช่ ค่ะ
มีเห็นบอกว่ามี FC เขาบอกว่าให้ตามน้องเฟิร์นให้หน่อยว่าน้องเฟิร์นฝันไหมอะไรยังไงนะวันนี้ก็เลยเดินทางมาหาน้องเฟิร์นเลย ก็แสดงว่าน้องเฟิร์นยังไม่ฝันเนาะ
ยังไม่ได้ฝัน
อืม
แค่มีเลขชอบ
ครับผม
ค่ะ
แต่มีเลขชอบ
เหมือน ใช่เหมือนงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้วเฟิร์นก็ชอบเลข 90
อ๋ออ๋อ
มันก็เข้า90
อ้าวเข้าเลขชอบไปตัวนี้
ใช่เข้าเลขชอบแล้วก็เลขที่ FC คอมเมนต์ด้วยที่ว่า8090งูเป็น 8กับ9แล้วก็ออกมาจากรูก็เป็น0
อืม อ๋อเขาแปลช่วยอย่างนี้
ค่ะ ใช่ แล้วก็อ่านคอมเมนต์ว่าบางคนก็ตีเป็น60ก็ได้70ก็ได้
อืม
แล้วก็90นะถ้าเป็นงูตัวใหญ่เห็นเขาเม้นต์มานะคะ
โอ้
จ้ะ
เขาก็แปลช่วยกันเนาะ
ใช่ค่ะพอเฟิร์นแปลเลขไม่ค่อยเก่งแปลความฝันไม่เก่ง <laughs> ค่ะ
<laughs> แต่ว่าฝันเก่งเนาะ แล้วเป็นยังไงบ้างเลขชอบงวดนี้ชอบอะไรยังไง ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้าง
ก็ชอบเหมือนเดิมเลย
อยู่ดีก็ชอบ
อยู่ดีๆก็ชอบเหมือนเลข90ที่ผ่านมาเลย
มันเป็นอะไรที่ปิ๊งมากเลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
มันเป็นตัวเลขที่แบบว่าเลขที่ชอบเนี่ยมันคือเป็นเลขอะไรเกี่ยวกับเป็นการ
ค่ะ
นิมิตบ่หรือยังไงหรือว่าเป็นยังไง
ไม่ค่ะชอบเฉยๆค่ะ
ชอบไปเฉยเลย
ไม่มีนิมิตเลย
อ้าว น้องเฟิร์นคนมีเซนส์นะครับ
ค่ะ
น้องเฟิร์นคนมีเซนส์แน่ ไม่ธรรมดานะครับผมผู้ชมนะครับ ในนอกคอมเมนต์ของเรานะครับผมสวัสดีทั้ง26ท่านนะครับผมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผมบรรยากาศสดๆเลยนะครับผมที่บ้านน้องเฟิร์นนะครับ วันนี้เรามาพร้อมกับเสียงฟ้าร้องนะครับผม ฝนตกนะครับผม เนาะ อ๋อก็แสดงว่าเราต้องรอน้องเฟิร์นอีกประมาณอาทิตย์หน้าบ่
น่าจะอาทิตย์หน้า
น่าจะอาทิตย์หน้าโอ้อย่าตรงวันเรามีงานเด้อ รอบที่แล้วเราก็พลาดเลยไม่ได้มาถ่ายทำ ประมาณที่เท่าไหร่วันที่หน้าวันนี้ที่เท่าไหร่
อาทิตย์หน้าก็เดี๋ยวค่อยดูก่อนถ้าเฟิร์นฝันเฟิร์นก็จะบอกอีกทีนึงว่าประมาณวันไหน
อ๋อ เพราะส่วนมากน้องเฟิร์นจะฝันวันอะไรนะ
วันอังคารค่ะ
วันอังคารวะ
จ้ะ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันศุกร์ค่ะ
ศุกร์ อ๋อน่าจะได้ถ่ายทำอยู่หรอก
จ้ะ
คงจะไม่ติดงานเพราะว่างานหมดแล้ว <laughs> เดือนที่ 24
เฟิร์นก็หมดแล้วเหมือนกันคงจะได้นอนฝันเต็มที่แล้วแหละค่ะ
อ๋อจะได้ฝันเต็มที่นะครับ
ค่ะ
งวดก่อนเราทั้งไปออกงานทั้งฝันด้วยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
ดีนะยังมีเวลาฝันอยู่
บางวันก็แบบนอนไม่อิ่มอย่างเงี้ยบางทีเราก็หลับหลับตื่นตื่นตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไม่ค่อยได้ฝันเท่าไหร่
อืม ครับผม
ค่ะ
น้องเฟิร์นก็ทำเป็นวงดนตรีเป็นวงแดนเซอร์เนาะ
ค่ะ
ครับผมมีกี่คนครับวงเรา
วงตอนนี้มีแดนเซอร์นี่10คน ค่ะ
อืม
ปกติมี12แต่เด็กแบบต้องเรียนด้วยไงคะก็เลยเหลือ10คนค่ะ
อยู่ในรูปใช่คนเดียวกันไหมเนี่ยหัวหน้าทีม
ใช่
<laughs> พอดีไปรีวิวมาให้แล้วนะครับผมมีการมีงานก็ติดต่อน้องเฟิร์นได้นะครับผมอยากเห็นน้องเฟิร์นเต้นนะครับผมเป็นการเป็นแดนเซอร์ทีมแดนเซอร์นะครับผมงานคอนเสิร์ตต่างๆนะครับอ่ะแล้วเลขชอบของเรางวดนี้น้องเฟิร์น
<laughs> จ้ะเลขชอบ
ให้ FC เราได้ชมกันนะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมทุกท่านนะครับ
ให้ดูเลขเก่าก่อนไหม
ได้ดูเลยครับ
<laughs> เพราะว่าเดี๋ยวบางคนบอกว่าไม่เห็นเลขเก่าเลยอะไรอย่างนี้เนาะ
เออใช่ใช่ใช่
อันนี้เลขเก่าที่ปล่อยไปนะคะ
อืม
เป็นใบนี้เลยนะคะทุกตัวในใบนี้เลยแต่เลขคือ 90เนี่ยเฟิร์นปล่อยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ครับผม ใช่ครับใช่
อันนี้คือปล่อยวันที่12หลังจากตัวนี้ไปแล้วอะค่ะอันนี้คือใบเก่า
เลขชอบแล้วปล่อยตั้งแต่ที่แรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
90 ที่มาถ่ายทำที่แรกเนอะ
น่าจะวันที่8ที่9หรือเปล่าเรื่องไงนี่แหละค่ะ จ้ะ
น่าจะประมาณนั้น
อันนี้คือเลขเก่า
ครับผม
ค่ะที่เข้าไป
เป็นหลักฐานแล้วนะครับผมไม่มี
<laughs>
no name นะครับผมใครที่ติดตามช่องบอสสักข้าวรถนะครับจะเห็นว่าผมมาถ่ายทำน้องเฟิร์นจริงๆนะครับผมไม่มี no name นะครับ
นี่ค่ะ
อ๋อมาแล้ว
อันนี้เลขชอบงวดนี้จ้ะ
อ๋อ
จริงๆเฟิร์นชอบแค่2ตัวนะคะ40กับ 79
อืม ครับ
แต่พอนี้เลข9มันกลับหัวเป็นเลข6ได้เฟิร์นก็เลยเขียนเป็นอีกตัวหนึ่งให้เป็น 76ค่ะกันไว้เหมือนงวดที่แล้วที่ว่า90ก็เป็น60ได้อย่างเงี้ยค่ะ
กันไว้เลย เออใช่ใช่ใช่
ใช่
รอบนี้นะครับผมเป็นเลขชอบนะครับผมปกติแล้วเป็นแค่สองตัวเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แค่สองคู่นะครับผมแต่ตอนนี้น้องเฟิร์นเพิ่มมาอีกนะครับผมก็จะมี40แล้วก็79แล้วก็ 76นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
งวดประจำวันที่1มิถุนายน2567วันนี้น้องเฟิร์นไม่มีความฝันแต่มีแต่เลขชอบ
ยังมีความฝันมีแต่เลขชอบใช่ค่ะก็อาจจะออกเลขชอบก็ได้เหมือนงวดที่แล้ว
ไอ้เลขชอบนี่แหละ ไอ้เลขชอบไปแล้วตัวอันตราย <laughs> ตัวอันตราย
<laughs> ค่ะ
ครับผมแล้วประมาณอาทิตย์หน้าเนาะเราจะทำพิธีแก้บน
ค่ะ
แล้วก็จะมีหัวหมูเหมือนเดิม
หัวหมูใช่ค่ะมีเครื่องเส้นไหว้หัวหมูเหมือนเดิมเลย
ครับผม
ค่ะสำหรับใครที่อยากแบบช่วยหัวหมูหรือว่าเครื่องเส้นไหว้ใครที่ถูกนะคะ
อ๋อครับผม
ก็สามารถ โทรสอบถามเฟิร์นได้ค่ะก็ 0979217313
เบอร์นี้เป็นเบอร์ add ไลน์ได้เลยใช่ไหม ครับ
add ไลน์ได้เลยค่ะเบอร์นี้นะคะ
ครับผมก็ใครที่อยากร่วม
ค่ะ
ทำบุญหรือว่าร่วม ซื้อของเส้นไหว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นผลไม้เป็นอะไรต่างๆเนาะนะครับผมก็ติดต่อน้องเฟิร์นได้นะครับผมเบอร์โทรตามนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมยังไงเราก็รอนะครับผมรอเหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะ
รอความฝันน้องเฟิร์นแล้วก็แก้บนครั้งเดียวเลยนะครับผมงวด ของงวดประจำวันที่1นะครับผมมิถุนายนนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณน้องเฟิร์นมากครับผมสำหรับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลขตัวชอบนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ น้องเฟิร์นวันนี้ไม่มีความฝันนะครับผมแต่มีเลขที่ชอบไว้ให้เราพิจารณานะครับผมคือตัวเลขที่ชอบนี่คือเลขตัวอันตรายนะท่านผู้ชมงวดที่แล้วก็เข้าเลขที่ชอบนี่แหละครับผม FC ทุกท่านนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อเป็นแนวทางใครเจอลอตเตอรี่ที่ไหนก็หยิบไว้ก่อนเลยนะครับผมสนับสนุนรัฐบาลไทยนะครับผมลอตเตอรี่ไทยของเรานะครับผมงวดประจำวันที่1มิถุนายน2567ขอให้ทุกท่าน เฮงเฮงปังปังรวยๆนะครับผมกับเลขความฝันต้นมะขามยักษ์ให้โชคน้องเฟิร์น นะครับผมวันนี้ผมขออนุญาตลงไลฟ์สดนะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันนะครับผมขอให้โชคดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ